นี้จะพาทุกคนไปทัวร์ห้องพักค่ะ Excuse me, can you come and clean our room? ไม่มีที่ฉีดตัวนะคะทุกคน อุ้ยน่ารักไหมมุมทำอาหารนั่นเองก็จะเป็นมุมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Earns Life วันนี้จะพาทุกคนไปทัวร์ห้องพักค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องพักสำหรับเด็ก Work and Travel ที่มาทำงานที่โรงแรม Circus Circus Hotel and Casino นะคะ อันดับแรกเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย เราจะพูดถึงเรื่องของการจ่ายค่าห้องเนาะก็คือค่าห้องนะคะจะคิดเป็นราย week ประมาณ 70 กว่า ข้อดีของมันนะคะก็คือเราพักแบบโรงแรมดังนั้น เราสามารถ ask ในเรื่องของ facility นี้ได้ตลอดเลยก็คือจะมีแม่บ้านมาเปลี่ยนที่นอนให้เรามาเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวทุกอย่างให้เราคือสบายมาก แล้วก็เรื่องของดูดฝุ่นอะไรอย่างนี้ ก็มีแม่บ้านมาทำให้ ซึ่งก็จะมีเบอร์ให้เราสามารถโทรได้ หรือถ้าเกิดมีแม่บ้านเขากำลังแบบทำความสะอาดห้องพักอยู่แล้วเราเดินผ่านแล้วก็ "Excuse me, can you come and clean our room, room number" อะไรก็บอกไปง่ายมากเลย โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าห้องของเราเป็นยังไง
อันนี้ก็เป็นประตูห้องของเราเนาะเราก็จะใช้คีย์การ์ดเดินเข้ามาเลยปึ๊บ
Let's go.
มาถึงก็นี้จะเป็นห้องน้ำของเราก่อนเลย นี่ไง ห้องน้ำดีอยู่นะคะ เพราะว่าจะมีไดร์เป่าผมให้นะคะ แล้วก็เราอันนี้ก็วางของของเรา อันนี้ก็จะเป็นน้ำร้อน แล้วก็น้ำเย็นนะคะ ก็คือน้ำพวกนี้ทานได้ นี่เราซื้อมาไว้เหมือนกัน ก็คือไว้ซักผ้านะคะ อันนี้ไว้ล้างจาน มีทิชชู่ให้ ตืดตืดแต่สังเกตว่าอะไร ไม่มีที่ฉีดตัวนะคะทุกคน อ่างอาบน้ำเล็กๆให้เรา อันนี้ก็จะปรับได้นะคะ จะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็น เราก็จะเปิดหมุนปุ๊บ แล้วถ้าเกิดเราอยากให้ด้านบนเนี่ย มันเป็นฝักบัวน้ำออกมา แล้วก็แค่ดึงตัวนี้ค้างไว้ แล้วมันก็จะฟึบมาเลย นี่ มาในโซนนี้ ก็คือจะเป็นโซนที่เราจะตากผ้า อันนี้ก็จะเป็นไม้แขวนเสื้อที่เขามีให้เรานะ แต่ว่าอันเนี้ยมีคนไทยใจดีเอามาให้เรา แล้วตรงนี้เอิญก็จะชอบปูผ้าขนหนู แล้วก็วางจานช้อนส้อมเพราะว่าเอิญมีการทำอาหารนะคะ จากห้องน้ำก็จะเป็นห้องนอนของเรา อันนี้ก็คือ <laughs> เอิญนอนไปนะ แต่ว่าจริงๆก็คือเขาจะจัดเป็นเตียงแบบนี้มาให้เลยนะคะ จะเป็นเตียงคู่เตียงใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย คือทั้งห้องเนี่ยจะมีโคมไฟแค่ตัวนี้กับตัวนี้ คือตอนกลางคืนมันจะเป็นไฟเหลือง มันก็จะค่อนข้างมืดนิดนึงเนาะ ใส่ของได้จุ๊บจิ๊บ เอิญก็ใส่แน่นเลย โอเค มุมนี้ ก็คือจะเอาไว้ใส่พวกเสื้อผ้าได้ นี่ อุ้ยน่ารักไหม มีแบบกระจกดีงาม แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกทีวีเนาะ มีรีโมท มีรายการอะไรให้ อันนี้ก็เป็นช่องใส่ของ นี่นะคะ มีโต๊ะรีดผ้า มีเตารีด แต่ว่าอันนี้เอิญไปซื้อมาเองก็คือเป็นสเปรย์ฉีดผ้า หมดห่วงเรื่องของแบบ การแต่งตัวการส่องกระจก กระจกตรงนี้มี ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี บางคนอาจจะสงสัยว่า เออ แล้วไอ้ยูนิฟอร์มอะไรพวกนี้จะซักที่ไหน ก็คือหลังจากที่เราไป apply อะไรลงเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ manager ก็จะให้บัตรทำบัตรพนักงาน พอได้บัตรพนักงานมาแล้ว เราก็จะสามารถไปเอายูนิฟอร์มมา พอได้ยูนิฟอร์มนะคะ ทุกครั้งที่เราใช้เสื้อผ้ายูนิฟอร์มของเราเสร็จแล้ว เราสามารถไป drop ที่ laundry ได้นะคะ จะมี laundry เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากตึกที่พักของเรา ก็คือเขาจะซักให้เลยฟรี ก็รอรับในวันถัดไปนั่นเองนะคะ แต่ว่าส่วนที่เป็นเสื้อผ้าของเราเองเนี่ย ถ้าเกิดไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ก็ซักเองดีกว่า ต่อไปของเราก็คือจะเป็นมุมทำอาหารนั่นเองก็จะเป็นมุมนี้ค่ะ มีพวกถุงใส่ขยะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆไม่ต้องซื้อมาก็ได้นะ เพราะว่าแม่บ้านเขาจะเอาถุงขยะมาเปลี่ยนให้อยู่แล้ว และอันนี้ก็เป็นพวกผักที่เอิญไปซื้อมาที่จากตลาดนะคะ แล้วก็เป็นน้ำ เป็นซีเรียล เป็นขนมนะคะ มาม่า แล้วก็ เครื่องปรุง ก็เป็นหม้อหุงข้าวที่เราไปซื้อมาที่วอลมาร์ท นะคะ แล้วก็นี่เป็นเตาอบที่คนไทยใจดีให้กับเรานะคะตู้เย็นไซส์มินิที่ทางโรงแรมเนี่ยเขา provide ให้นมใส่หมูใส่อะไรอย่างงี้ไปนะคะ นี่คือแอร์ ซึ่งแอร์เนี่ยมันก็เลิศอยู่นะที่หลายปุ่มนะ จะเป็นเปิดเป็น heat ก็ได้ หรือว่าเปิดเป็น cool หรือว่ากดปิดก็ตรงนี้แล้วก็ปรับระดับได้ด้วย และนี่ก็จะเป็นคร่าวๆในเรื่องของภาพรวมของห้องพักที่นี่เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วที่ยิบย่อยจิปาถะอีกก็จะเป็นพวกเรื่องคีย์การ์ดใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็นคีย์การ์ดคนละ2ใบมาเนาะ แต่ว่าคีย์การ์ดที่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่า sensitive นิดนึง อาจจะต้องแบบเสียบหลายรอบถึงจะแบบ working แล้วเปิดประตูให้เราได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าบัตรมีปัญหาอะไรจริงๆเนี่ยก็สามารถไปที่ front desk ได้แล้วก็ให้เขาแบบว่าเช็คคีย์การ์ดให้เราแล้วก็เปลี่ยนให้ได้ นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าคีย์การ์ด จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก็คือเขาจะให้ตัวนี้มาให้เราค่ะ เป็นบัตรแบบนี้ พอเราเช็คอินแล้วเราก็จะได้เป็นคีย์การ์ดแบบนี้ค่ะ นี่เราจะได้ทั้งหมด2ใบ การใช้เนี่ยก็จะเป็น2ชั้นก็คือจะเป็นใช้คีย์การ์ดเสียบตอนประตูเข้าก็คือประตูด้านหน้าของตึก พอเข้ามาในตึกปุ๊บเราจะเข้าห้องเราเราก็ต้องเสียบคีย์การ์ดอีกทีหนึ่งก็จะเป็น2ชั้นก็ถือว่าปลอดภัยหายห่วงนะคะ โอ๊ยลืมบอกก็คือที่เป็นตรงข้ามตึกมันเป็นสวนน้ำแล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่2มุม ซึ่งเราสามารถเข้าไปใช้บริการได้ฟรีเลยเพราะว่าเราจ่ายค่าที่พักแล้วเราก็แค่โชว์คีย์การ์ดของเราแล้วก็ไปเล่นน้ำได้เลย
ดีสุดๆ มาอยู่นี่มันเป็นเมืองร้อน เมืองอากาศมันแห้งอย่างเงี้ย ไปโซนกลางๆ มันจะมีตู้ทำน้ำแข็งอัตโนมัติให้เรา ก็คือสามารถไปกดได้ตลอดเวลา แล้วก็กดฟรีด้วยค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม เกี่ยวกับการมา Work and Travel ที่ Las Vegas นะคะ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลย หรือว่าใครที่อยากจะให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมเนี่ย บอกมาได้เลยนะคะ ถ้าทำได้เดี๋ยวจะทำให้หรอ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See ya!